แก๊งน้ำไม่อาบ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 ตำรวจสอบสวนกลาง โดยตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดแก๊งน้ำไม่อาบจำนวน 3 จุด จุดที่ 1 บริเวณถนนหลวงหมายเลข 21 กิโลเมตรที่ 105 ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จุดที่ 2 ถนนหลวงหมายเลข 21 กิโลเมตรที่ 152 ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จุดที่ 3 ถนนหลวงหมายเลข 2372 กิโลเมตรที่ 8 ตำบลนาเกาะ อำเภอหล่มเก่า สืบเนื่องจากมีกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์จัดกิจกรรมน้ำไม่อาบ จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวจะมีนักท่องเที่ยวและผู้ใช้รถใช้ถนนกันเป็นจำนวนมาก อาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชน อีกทั้งปัญหาด้านการจราจร และอาจก่อความเดือดร้อน ความรำคาญ เพื่อให้การป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางหลวง ผลจากการปฏิบัติหน้าที่ได้เรียกตรวจสอบรถจำนวน 430 คัน เป็นรถยนต์บรรทุกสไลด์ 30 คัน รถจักรยานยนต์ 400 คัน ออกใบสั่งรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน 38 ราย ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ 16 ราย ไม่สวมหมวกนิรภัย 17 ราย ไม่ติดแผ่นป้ายแสดงการเสียภาษี 1 ราย รวมทั้งหมด 72 ราย ตรวจยึดไว้เพื่อตรวจสอบ 1 คัน ตรวจยึดยาเสพติดไว้เพื่อตรวจสอบอีก 1 ราย จบข่าว สวัสดีครับ